สัปดาห์หน้ามาสนุกไปกับเหล่าบรรดาศิลปินหลากหลายรุ่น กับเกมโพวัดใจ
ขึ้นเลยไหมรีบเลยไหมออกเลยไหม
เขากำลังหลอกอีฉันอยู่ว่าให้อีฉันยืนขึ้น
เอายัง มันตกแกกตกแกกแล้วนะมันต้องมีคนแบบว่าไอ้นี่แล้วแน่เลย
เฮ้ยเป็นไงวะเนี่ย
ถ้าคุณเลือกมาได้เพลงที่ยาวที่สุดตกรอบได้เพลงที่สั้นที่สุดตกรอบ ดนตรีมา เริ่มจับเวลาแล้วนะ
ไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปิดปน
เอาจ้า
หูยังไม่มีรู้หูยังไม่มีรู้ อยากให้พี่ลองดูเจาะหนู
เพลงนี้นะต่อหน้าฉันวงเล็บเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
เอาจริงๆแค่ชื่อเพลงก็ยาวกว่าคนอื่นแล้วนะคะ
ใช่เฉพาะชื่อเพลงนะ